สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็มาครับนี่นะครับ นะครับพรานศักดิ์ครับพี่น้อง <laughs> มาหาอยู่หากินที่เราครับพี่น้อง มานี่แหละครับน้องเก้านี่แหละครับพี่น้องแต่ว่ายับลงมาอีกหน่อยนึงเนาะครับ ยับลงมา มองที่ว่าบ่าวเบี้ยวหามือนั่นเนี่ย มันแห้งแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เลยว่า ตรงนี้ยังมีน้ำอยู่เนาะครับมาลองว่านเบิ้งนะครับว่าสิได้บ่ มาแล้วครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกันเนาะครับ ไปครับพี่น้อง นี่ครับมาครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับ
ลองห่าวมึงครับห่าวมึงป่า
สักวันก่อนนะครับพี่น้อง นะครับมาลุ้นเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าน้องนี่บ่าวเบี้ยวกับบ้านได้มาแค่ครับ ครั้งแรกคือกันนะครับพี่น้อง เบิ่งลุ้นน้ำกันนะครับว่าจะมีบ่ โอ้ ปลาสลิด โอ้ตัวนึงครับพี่น้อง บาทแรกครับ
ลองมึง
มาครับมัน บ่าวเบี้ยวลองวันเบิ่งนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง บาทแรกแหกมันนะครับ บ่าวเบี้ยวขอลองกันนะครับพี่น้อง เหงื่อแตกมาเนาะ บอลได้ลงมา บ้านเจ้าเกียรนะครับทาง ครับพี่น้อง นะครับ โอ้ มาแตกมันได้ วันหาเบิ่งก่อนนะครับ โอ้น้ำมันตื้นตรงนี้นะ โอ้คือวันนั้นนะ โอ้ ปลากระดี ปลากระดีตัวหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> นะครับเดี๋ยวลองมาไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง มาลองเบิ่งกัน เพราะว่าบ่าวเบี้ยวก็ยังไม่เคย นะครับได้ปลากระดีตัวหนึ่ง นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเบี้ยวให้เบิ่งครับ
ปลาสูตรครับพี่น้อง
<laughs> หันสักเพิ่นเอาแล้วครับนี่ครับ ปลายังไงสัก
ปลาสูตรครับ
โอ้ปลาสูตรครับพี่น้องนี่ครับ
ครับ เป็นตัวหนึ่งครับพี่น้อง
ตัวแรกแหกมันแล้วครับ
<laughs> ครับมาลุ้นกันครับผม
ไปครับลุ้นน้ำกันแล้วครับ ไปครับพี่น้องบ่าวเบี้ยวขอบ้านอีก ของหนึ่งก็นะครับ สักคน หมันแล้วตอนนี้ น้ำมันตื้นนะครับพี่น้อง โอ้ไอ้ทัก
ไปครับบ่าวเบี้ยว
อ้าว เอาแบบมันแล้วครับพี่น้อง เอาสุดกันไหมทัก
โอเคครับ
ครับพี่น้อง
บ่าวเบี้ยวได้แล้วครับ
นะครับพี่น้อง ปลาที่สองมาเบียวก็ได้แล้วครับพี่น้อง ปลาสูตรนะครับพี่น้องไปครับ ไปเรื่อยนะครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง
นะครับลุ้นกันครับ นี่บาน
ลุ้นกันนะครับพี่น้อง
มาเบี้ยวครับ
หาอยู่หากิน มันนะครับ บานละตัวสองตัวก็ พวกอย่างน้องพี่น้อง <laughs> ป่าธรรมชาติครับ เจ้ากับมาบ้านแล้วล่ะครับเก็บ บ้านเจ้าเขาเจ้าน้ำนะครับพี่น้อง ป่ามันกับบ่ ลายเป็นได พอได้กินนะครับพี่น้อง บ้านไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานนี้ ลือออกมาเลย ครับมาดูกันนะครับพี่น้อง ครับ มาแล้ว ออกแล้วปลา เป็นไงสัก
มาแล้วครับ
วันเห่าเลยครับพี่น้อง
ปลากระดี
หมันไว้สัก
มันปลาดี
โอ้ได้ปลากระดี
ดีปลาดี
โอ้บอลบอล
ยิน
โอ้ นี่พี่น้อง
ได้ยังแน่บ้าเบี้ยว
อายุครับพี่น้อง ปากกันดี นะครับ ปากกันดีตรงนี้ครับพี่น้อง ครับ ปากกันดี นะครับปลาขาวเนาะครับในหอดหอยครับพี่น้อง ไปครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องปลาสวยปลาน้อยกัน ปิ้งเนาะครับพี่น้อง มาครับไปนะพี่น้อง
ครับมารุ่นนี้เลยครับใหญ่น้องไม้นะครับพี่น้อง
ใหญ่มาสนทั้งนั้นครับคือบ่
ครับเอาละครับ มาเบี้ยวเบี้ยวมามัน
นะครับลุ้นกันนะครับพี่น้อง
คิ้วไหล
ปลาซิวกับไรครับพี่น้อง เราเสริมพนัน เราต้องมัดตึกเอาเลยนะครับพี่น้อง
นะครับมาหาปลากันครับ
มาแล้วครับพี่น้องน้ำมัน หาอยู่หากิน น้ำบกไหลครับพี่น้อง ปลาก็มันเริ่มขี้เก่าแล้วครับ พระเจ้าก็เอาไปกิน ชาวบ้านเพิ่นก็หากันนะครับพี่น้อง หามาลุ้นของไอ้สายนะครับพี่น้อง เราเดี๋ยวจะร้องทั้งงานแล้วครับ นะครับเริ่มกันนะครับ มีปลาป่ะ จะได้ครับ
ประมาณครับประมาณ บาทนี้ประมาณเลย ปลาแล้วออก
โอ้ฮึกเนาะ
มาบ้าเบี้ยว
โอ้มาเดือดอะไรตะปาน ขาวครับพี่น้อง
หน่อยปลาซี
นี่ครับ สองตัว ปลาก็ออกเถอะครับพี่น้อง เพราะหางนี้ครับออกวันเมื่อไหร่นะครับพี่น้อง ครับ ครับพี่น้อง ทางนี้มันจะมีเหอะนะครับ บ่าวเปียววันบ่ได้ครับบางทีน่าจะมีปลาอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งสอดเด็ดๆน้ำกันนะครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ้านบาทที่สอง วันนี้แก่อยู่ครับ ครับพี่น้อง ดุกครับปลาดุกอุยครับพี่น้อง <laughs> นะครับ เอา ปลาละตัวสองตัวก็เอาไปเนาะพี่น้องนะว่าได้เยอะได้กิน ไปครับเดี๋ยวไปดูน้ำกันดีครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง
ครับ
พรานศักดิ์มันจะลุยแล้วครับบัด หนองเก้าครับพี่น้องหนองเก้าได้กลับมาเก็บหมองเก้าครับพี่น้อง เก็บขี้เก้าวันนี้ บ่าวเบี้ยวปลดอันปลาอันจะเงี้ยออกจากแหนะครับพี่น้อง
มาหนุนปลากันเนาะ มีบ่
พอได้ปิ้งบ่เตี้ยสัก
กินแรงบ่ครับ
นะครับพี่น้อง วันเฮียปลาน้ำขอนน้ำกัน นะครับบ่าวเบี้ยวก็ได้ปลดปลาอยู่ เป็นได้สัก โซพี่น้องแน่
ร่วมมือครับพี่น้อง
โอ้ เข้าไว้สัก ครับพี่น้อง เราเดี๋ยวขอลองจากบ้านกันนะครับ เลย งานกันนะครับ ปลาเที่ยวปลาไม่ลูก หากินนะครับพี่น้อง ปลามันจะดีเยอะบ่ นะครับพี่น้อง โอ้ แตกกันเลยครับ
<laughs>
เป็นไงครับ
ประมาณครับ
โอ้ โอ้
บ่าวไม่เอามานะครับโอ้บ่าวไม่เอามา
ครับพี่น้อง ปลาเหี้ย เต็มเหี้ยเลยครับนะ ปลดปลาอีกแล้วป้าเบี้ยว นะครับ ปลากระเงี้ยง นะครับ โอ้โห เต็มเหี้ยเลยครับพี่น้อง เขาดูที่ปลดปลานะครับปลากระดี ปลากระเงี้ยงนะครับพี่น้อง ครับปลากระปลดปลาครับพี่น้อง มาครับอันนี้มาลุ้นครับของพรานศักดิ์ครับ
ครับ
โอ้
<laughs> มันปลาสลิดปลา
นี่นะครับ
กระดีครับพี่น้อง
พี่น้องปลากระดีเต็มเลยครับปลาสลิดกับนี้ครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวเพิ่นปลดปลาครับพี่น้อง โอ้มันครับ เป็นไรอีกบาทนึง มันอุ้มอีกแล้ว มันเลย โอ้ยครับนี่เลยโอ้ย จับน้ำดีๆกันนะ เล่นไปเล่นไปครับกินนี่แล้ว โอ้ โอเคอยู่ดี โอ้ปลาดุก เดี๋ยวซะ ทางนี้
เกาะกัน
โอ้ปลานี้ปลา ลงรถครับ วันนี้เราวันนี้ มันบ้านเนี่ยก็ดีเลย แข่งปะ เดี๋ยวต้องตัดสินไว้วันนี้นอนกระซังนี่ ยางนี่นอนกระซังมันปลาดุกเป็นปลาอย่างนี้ ปลาสลิด ปลาเดี๋ยวนี้ ผมมาสอดตั้งมาผมมาสอดนี่ปลาเลี้ยไรนี่ แค่เครื่องสอด น้ำเขาหนีลงไปแล้วเนาะ เครื่องเขาจุ่มมาจุ่มเอาแล้ว โอ้ปวดนี่ปลานี้นี่ปลานี้ เอ๊ะ ต้องหมดตัวน่ะ โอ้มันห้องใส่คน ยอด เสียงอ่ะ อี แม่นี่ย่านไรน่ะ รุ่นไหนเผาทิม รุ่นบ่กล้าไปบ่อื่น เฮียงมัน สั่งเผาคนเดียวแล้ว หัวซอยอยู่แล้วไว้กะละมังหนึ่ง ห้องนี้กระสอบมันละ อีกละ ห้องไป โอ้ปวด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  บวกเลยเนาะ เป็นเลย เออโอ้ อย่างนี้บ่ไม่ใช่บักเอวนี่สิ โอ้โหคือมันโคกแล้ว โอ้ไปไหนซัก ไงปะ
ใช่ป่ะ
ไปเร็วไปเคลื่อนต้นดิ
ปลาสลิด
สลิดมาเออมาให้บัตรนะ ก็ผัดสลิดมาซ้อยในห้องมัน ทำงาน
สลัด
โอ้ไปตะยำไหนน้อยเนาะ
ลุ้นน้ำกันครับมีอย่างบ่ป่านนี้
ครับพี่น้อง
มีอย่างบ่บ้าเบี้ยวปลาสลิดครับ
โอ้
สลิดตัวนึงครับพี่น้อง
ปลาสลิดเยอะครับพี่น้อง ได้ปลาสลิดแล้วครับ นะครับเดี๋ยวเบิ้งของบ่าวเบี้ยวกันนะครับ ครับพี่น้อง บ่าวเบี้ยวกันเลย ปลาสลิดเดือนครับพี่น้อง <laughs> สลิดตัวนึงแล้วก็ปลากระดีนะครับพี่น้อง ครับบ่าวเบี้ยวปลดปลายกันครับพี่น้อง ครับไปเรื่อยๆครับกันเลย
ครับ
ครับมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง
ครับปลาสลิดครับ
ของพันศักดิ์มันโอ้สลิดแล้วครับพี่น้อง ตัวกำลังงามครับ โอ้ไปครับลุ้นเรื่องนี้ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มาดูได้อีกแล้วครับปลาสลิดครับพี่น้อง ครับ ปลาสลิด โอ้ มีแต่ปลาเดี๋ยวแต่ปลาสลิดบ้า ครับพี่น้อง เราเรียกดอกนี้ก็ได้นะครับ เสียมนะครับพี่น้อง แซ่บนะครับพี่น้องปิ้ง เสียม แล้วก็ปลา ครับปลากระดี โอ้ เอาไปเปิดปลากันครับพี่น้อง นะครับอันสักคนใดอีกแล้วครับพี่น้อง นะครับได้ไปไหมสัก เดี๋ยวเบิ่งปลาสลิดให้สักครับพี่น้อง ครับพี่น้อง
ครับปลาสลิดอีกแล้ว
เอาอีกแล้วครับพี่น้องปลาสลิดครับโอ้ใหญ่ตัวไหนสัก
ปิ้งแรงนะครับ
ไปครับ
บาทละตัวครับพี่น้อง
ไปเรื่อยครับพี่น้อง ไม่บาทละตัวไปเต่าให้ตัวไหนสัก ปลาสลิด บาทละตัวบาทละตัวเขาไทยดิ โอ้ปลานี่ก็แซ่บนี่นะ ปลายังก็ไหนสัก เสียมตัวนั้นมา แซ่บมันปิ้ง ไง ปลาหน่อยให้มัน วันนี้ก็ต่ำเอาต่ำหมดใช่ไหม หมดแล้วสิ ลอยไปอีกแล้ว ครับพี่น้อง ครับ ปลาสลิดแล้วครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะ ฝากพี่น้องท่านนี้ก่อนนะครับพอดีแบตเบ้าเบี้ยวบ่ได้เอาแบตสำรองมานำนะครับ แบตกระสิมา เดี๋ยวบ่าวเบี้ยวจะไปสรุปไปบ้างนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเบี้ยวบ้านอีกหน่อยนึงแล้วก็สรุปผลงานให้เบ้างนะครับวันนี้นะครับ นะครับ สลิดนะครับพี่น้อง สมผลงานนะครับมื้อนี้
โอ
บ่าวเบี้ยวก็ได้หน่อยเดียวครับพี่น้อง
้ <laughs> หมานบ่เบี้ยวมื้อนี้นะ
บ่ครับนี่ครับได้พอปิ้งนะครับพี่น้อง
นะจ้าผลงานบ่าวเบี้ยวมื้อนี้อู้ได้ปลายังนะ
ปลาดุกความครับพี่น้อง
ปลาดุกจ้า ปลารวม
ปลารวม
<laughs> มีหกปลาจ้าพี่น้องแต่ว่าได้ย่างละหน่อยเนาะบ่าวเบี้ยวเนาะ
ครับได้พอปิ้งพอกินครับพี่น้อง
จ้าได้พอเฮ็ดกินจ้า ปลากระแยงก็เอาไว้หมกเนาะเบี้ยว
หา
มีปลากระแยงปลาดุก ปลาอีหยังอีก
ปลาสลิดครับพี่น้อง
ปลาสลิดปลาขาวบ่นั่นนะ
ปาก
ปลา มีบักหอย
ปลาแง้งกันนี่แซ่บ
<laughs> แม่นี่อันนี้ไว้หามกนี่
ปลาลูกยังบ่ ปลาลูกก็ยังบ่ตายครับพี่น้อง
นี่ปลากระแยง ปลากระแยงนี่ต้องระวังเนาะเบี้ยวเนาะ
แม่นครับ มาครับ คลิปนี้บ่าวเบี้ยวกับสิฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี่เนาะครับ
จ้า
จังใดก็ฝากพี่น้องไว้นำนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวเบี้ยวคือเก่านะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องซ้ำนี่เนาะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆเมื่อหน้าหาอยู่หากินกันให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่น้องซ้ำนี่แล้วครับสวัสดีครับ